อนุญาตครับ
นี่ก็จะเป็นผลงานในส่วนของ ฐานเครยองนะครับเนี่ยเขาจะมีของเครยองอยู่ ครับ ก็ที่ผมดู ยี่ห้อนี้ยังยังไม่เคยได้ลองนะฮะ
เขียนดีอยู่ครับเขียน
สีไม้ เป็นดี
มัน
ของพี่
มันช่วย
ของปาเมาส์
blend ภาษาภาษา Photoshop blend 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 สี
อืม เบน เบนสี
ใช่ไหม
ใช้หลักการถูนะนิ้วมือถู
ถ้าเราจะเอามาถ้าเราแล้วเราจะมา
จับตรงนี้เอ่อ
เราจะมา blend สีตรงเนี้ย
อืม
<coughs> สีมันจะเปลี่ยนไป
ก็คือสีอีกจุดหนึ่งมันจะไปผสม
อืมเราก็ต้องเราก็ต้องเช็ดออก
แสงใต้ครับแสงใต้ คนอีสานเหมือนกันนะครับวันนี้มาเยี่ยมแสงใต้นะครับอ่าเป็น ช่างศิลป์ของเมืองระยอง เพาะเองอะฮะ เพาะพันธุ์เอง
ซื้อมั่งทำมั่ง
ผมเพิ่งเลี้ยงกันได้ต้นกระติ๊ดเดียว
เดี๋ยวก็เต็ม
อันนี้ต้องหลายปีแล้วนะ
สองปีอะ
อ่าอู้สองปีก็ได้ขนาดนี้ วันนี้ก็มาอ่าสัมภาษณ์ ช่างของระยองนะครับชื่อแสงใต้นะ
ครับผม
แสงใต้นี่หมายถึงหมายยังไงชื่อแสงใต้
จริงไม่มีชื่อเล่นนะสันติสันติดอนเมือง
สันติดอนเมิน
เออแต่ว่า <coughs> อาจารย์อาจารย์ ที่เคารพตั้งให้
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ที่ไหนครับ
ที่อาชีวะร้อยเอ็ดครับ
อาชีวะร้อยเอ็ดก็คือ เรียนมัธยมอยู่เมืองร้อยเอ็ด
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ มาต่อม สี่ ที่
มสี่มันไม่ใช่มสี่ครับเป็นอาชีวะ
อาชีวะ
ใช่ โฟคิงนะครับ
อยู่
เอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
เออสายอาชีพต่อที่ไหนต่อที่ไหนสายอาชีพที่ว่า
เออสายอาชีพ ต่อที่ อ่าวิทยาลัยอาชีวะ ร้อยเอ็ด
ไม่ใช่
อาชีวศึกษาร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ถูกต้องครับผม
อ๋อก็คืออ่าตั้งแต่ปวชถึง เออจบจนจบปวช ที่ร้อยเอ็ด
ใช่ครับผม
ตั้งแต่มหนึ่งจนยันมาต่อปวชที่ร้อยเอ็ด
อยู่ที่ร้อยเอ็ดครับ
ไอ้นี้ผมอยากจะถามนะครับว่า มีใคร แบบว่าเป็นแนวทางให้เรามาเรียนศิลปะไหมหรือว่า
ตอนนั้นนี่ผมจะ ตอนนั้นนี่ รู้สึกจะ ไม่รู้จะเรียนอะไรต่อดีตอนตอนที่จบมสามอะนะ
เออ
เออเพราะว่าเราไม่ได้เก่งอะไรเลยไง
เออ อ่าอ่า
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ที่ สอนภาษาอังกฤษมั้งตอนนั้นตอนนั้นแกเป็นวัยรุ่นใหม่ๆเข้ามาสอนตอนนั้นไฟแรง
อืม อืม อืม
เคยไปเล่นกับแกไปหัดกีตาร์กับแกเนาะ
อ่า ตอนมสาม
คุยกันเล่นๆคุยกันเล่นๆ <coughs> ว่าเฮ้ยมึง
อืม
จบมสามมึงไปทำอะไรอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ นึกนึกได้ว่าอยากเป็น อยากเป็นมือกีตาร์ฮีโร่อะไรเงี้ยยุคนั้นนะยุคนั้นนะนะ
อ๋อ อ๋อ
พวกสตีฟไวอะไรเงี้ยเรา
ยุค ยุคเก้าศูนย์
ใช่เราก็อยากเป็นเทพงั้นพอดีแกก็เลยบอกว่านี่ไงรุ่นพี่มึงอ่ะที่ไปเรียนอาชีวเรศอ่ะ
<laughs>
เรียนวาดรูป
อืม
ก็ที่มึงชอบด้วยเนี่ยอะไรอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้ว
อืม
ไปเรียนวาดรูปแล้วเสือกเก่งกีตาร์อีกพี่บุญสันหวานอารมณ์นะ
อ่า
ตอนนั้นแต่ตอนนี้ชื่อสุวิวัฒน์หวานอารมณ์ ใน Facebook นะครับ
อ๋อ
เขาไปตามดูได้
<laughs> ไอ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้แกก็
อ่า
เอ่อเล่นเล่นน้อยลงเล่นกีตาร์น้อยลงแต่แต่แกก็จะพยายามสร้างตัวเป็นศิลปินแล้วครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือ
เขียนเขียนงานเยอะขึ้น
น่าจะเป็นคนที่ฉุด ดึงเอ้ยไม่ใช่เด็ก ผลักดันผลักดันแนวคิดนะครับที่ให้แสงใต้ มาสนใจในด้านศิลปะชื่อชื่ออาจารย์อะไรนะครับ
จากมาตรฐานสีเงินดีที่ที่แกสอน สอนศิลปะเราอะรุ่นพี่ผมเนี่ยไปเรียนเนี่ยเขาเขาต้องไปทำยังไงหนึ่งมันไกลด้วยไงที่ที่เรา
อ๋อ อ่า
ที่เราคิดคิดไม่ไม่ถึงว่าจะต้องไปเรียนสายเนี่ย
อ๋อ
จาก โอ้ย เป็นอำเภอชายแดนเลยนะติดกับยโสธรเลยอะ
อ่า
แม่นชัยยโสธรคือทีเนี้ยการเดินทางมันเดินทางยากมากเราก็เลย
อ่า
เอ่อคิดกลับไปกลับมาอยู่ผมไม่รู้จะเอาไหนดีก็นี่แหละ มือกีตาร์นี่แหละไอตอนนั้นนะมือกีตาร์เอออยากเป็นมือกีตาร์ก็เลยไปเลย
อ่า อ่า
แต่ไปถึงก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เล่นกีตาร์อะไรเลย <laughs> ส่วนมากจะเล่นกีตาร์วงเราซะมากกว่า เออ
แล้ว ผมได้ยินได้ได้รู้ว่ามาเข้าเพาะช่างได้ได้ยังไงฮะหลังจากจบจากปว
อ๋อ
ปวชแล้วใครแนะนำ
ตอน เมื่อ อ๋อครับพอ
อะไรเงี้ย
พอจบ
อ่า
เอ่อจบอาชีวะร้อยเอ็ดแล้วนะ
อ่า
ผมก็เลย อาจารย์กรุณาบุญธรรม
กรุณาบุญธรรม
แกเป็นแกเป็นอาจารย์ ที่ปรึกษา
อ่า
ทีนี้ เป็นเหมือนรุ่นพี่แล้วตอนตอนนี้ก็เป็นรุ่นพี่แล้วด้วย
อ่า
แกจบจากโรงเรียนเพาะช่างเนี่ย แล้วก็ไปต่อที่คลองหกแล้วก็มามาสอนที่ร้อยเอ็ดก่อน ตอนนี้แกก็จบปริญญาตรีจบเอกจบโทไปแล้วมั้งป่านเนี้ยทีนี้
อ๋อ อ่า มาสอบหรือเปล่าฮะ
แกผลักดันให้เนี่ย
อ่า
ใต้ พวกนายอ่ะต้องไปเรียนที่ที่ครูเรียนมาแกพูดอย่างนี้
อ๋อ
แบบ รู้สึกแบบ มีพลังมากเลยตอนที่เรียนกับแกนะ พูดนิ่มๆเท่ๆใช่
ก่อนที่จะมาสอบเพาะช่าง ก็คือได้รับแรงบันดาลใจจากอาจารย์ท่านนี้ก่อน
ใช่ พวกนายต้องมาเรียนที่นี่ที่เดียวเลย
อ่า
แล้วเราก็หอบ กระสอบหอบ <laughs> เดินทางไปสอบเรื่องประมาณ โอ้
สอบสอบกี่ครั้งครับ
สอบหลายคนอยู่นะ
เออ
ไป เราเราก็ไปติว
ติว
ไปติวช่วงช่วงติวก็
ขยันมากเลยคนนี้ดดีดพลังใบวะ
ช่วงนั้นก็ไปติว
เดี๋ยวเดี๋ยวนอกเรื่องก่อนอันนี้นี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อน้อง
เป็นลูกใช่ไหมลูก
ใช่ครับลูกลูกชายสุดหล่อ
ลูกชายโอ้โหหล่อมากนะครับ
ชื่อน้องอะไรครับชื่อ
ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
พาเวียนไป ชื่อน้องอะไรครับเนี่ยชื่อชื่อน้องอะไรครับชื่อน้องอะไรครับ
แนะนำตัวหน่อยหน้ากล้องหน่อยอ่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องอะไร ชื่อน้องไอ้แห่
<laughs>
อ่ะต่อต่องานเรา
โอเค
อ่าไป
ก็นั่นแหละไปสอบไปติวไปติวก่อน
อ่า ไปติวก่อน
จริงๆเราจริงๆอาจารย์บอกว่าไปสอบเลยก็ได้แต่ว่าเรา
อืม อ่า
ไปถึงไปถึงรุ่นรุ่นพี่บอกว่ารุ่นพี่ที่เรียนด้วยกัน รุ่นพี่ที่ไปไปเรียนก่อนก็บอกว่า
อืม
ต้องไปต้องไปติวก่อน
อืม
ไปติวก่อนเพื่อจะ
เพื่อจะเข้าไปสอบ
ไปติวก่อนเพื่อจะเอาเอาเพื่อนเอาเพื่อน
ของโพสคือการ
องค์ประกอบศิลป์ครับ
จัดวางองค์ประกอบศิลป์อ่าโอเค
อ่าเนี่ย ใช่ใช่ใช่ แล้วก็จะมี คนเหมือนเออคน
คนเหมือนไอ้ไอ้ไอ้นี้ไอ้นี้ตัวหลักเลยนะครับ
คนเหมือน
คนเหมือน
ใช่ใช่ใช่
คนเหมือนนี่เป็นอะไรครับ drawing
portrait เขาเรียก portrait ใช่ใช่เขียนเขียนเขียน
พอ portrait คือครึ่งครึ่งตัว
drawing
อ่า drawing คือคนมานั่งเป็นแบบ
ใช่
จับเวลาไหมครับตอนนั้น
จับเวลาจับเวลา
อะไรหนึ่งชั่วโมง
จับเวลา สามชั่วโมงมั้ง
สามชั่วโมงก็คือมีคนมานั่งเป็นแบบแล้วก็นั่งล้อม
สามชั่วโมงหรือเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมกำลังกำลัง
หรือพื้น
กำลังนึกอยู่
ได้เรียน
ผมจบปวสผมก็พอ
อ๋อเรียนแค่สองปีนี่ขนาดเรียนสองปีนะโอ้เราเด่นด้านไหนครับณณตอนนั้น กิจกรรมก็มีสีน้ำมันสี
อ๋อ
น้ำ
คือ
สมัยก่อนมีสีชอล์ก
พยายาม
คาร์บอน
อ๋อ <coughs> หมายหมายถึงอะไรที่ถนัดเป็นพิเศษใช่ไหม
ถนัดเออสมัยตอนเรียนลงมาแล้วถนัด
ไม่รู้สิครับแต่แต่รู้ที่อ่อนที่สุดก็คือน่าจะเป็น
อืม
compose
ของบทอ่าก็คือการจัดองค์ประกอบ
ใช่ compose นี่เด็ด อ่าเด็กในเมืองเขาจะเขาจะถนัดมากกว่า
อืมอืม
เราเราจะเก่ง ถ้าเกิดฝีมืออย่างเขียนภาพเหมือนก็จะเน้นเขียนภาพเหมือนไปเลย
อ่า อืม
แล้วก็ไม่ไม่ได้ คือมันมันเป็นอะไรที่เข้าถึงยากอะสำหรับผมนะเรื่อง compose เข้าถึงยากแล้วก็
อืม
เราแรกๆเราก็พยายามไม่ไม่ไม่ทำความเข้าใจมัน มีหัวข้อมาแล้วก็เขียนไปมีหัวข้อมาก็เขียนไปอย่างเงี้ย
อืม ก็คือเรายังไม่ยังไม่เข้าถึงแก่นของมัน
ใช่แต่แต่จริงๆอ่ะคอม
นะครับ compose สำคัญนะ
compose อ่ะสำคัญเลย
สำคัญนะการจัดวางนะครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเข้าใจ compose เนี่ยการเขียนงานทุกอย่างเนี่ยมันจะมันจะง่ายนิดเดียวเอง
อืม อืม
จริงๆไม่ต้องมีฝีมือเยอะเยอะมากมายอยู่ที่กระบวนการคิดกับการจัดวางเท่านั้นแหละ
อืม อืม เราก็เลยมาเนี่ยแหละหากินง่ายก็คือ portrait portrait
ใช่
วาดปุ๊บหาตังค์ได้เลยระหว่างเรียนถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
น่าจะเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับเราก็รู้นะครับประวัติของแสงใต้ก็คืออ่า มีมีคนชี้แนะ บ่งบ่งเพาะอ่าระบบความคิดในด้านของศิลปะตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มเริ่มสมัยมัธยมนะครับ โอเคแล้วจบออกมาไป
นั่นแหละ จบออกมา
ทำทำอะไรครับทำมาหากินเคยไปทำงานอย่างอื่นนะ
แบกเป้เลยครับแบกเป้อย่างเดียวเลยทำงานโรงงานโอ้ครั้งแรก
แบกเป้ นะ อืม
โคตรเทพเลยอะ
อืม
ได้ โอ้ตอนนั้นอย่างล้าเอาเอา เขาเรียกอะไรนะเอา วุฒิ
อาวุธ
วุฒิจิตรกรรมน่ะ
วุฒิจิตรกรรมไปทำงานโรงงาน
อ่าวุฒิวุฒิจิตรกรรม ไอ้น้องไปเข้าโรงเขาเรียกอะไรนะ
เป็นลายผลิตลายผลิต
เออเข้า เข้าโรงเหล็ก
อืม
พี่ครับผมมาสมัครงานนะพี่
อืม
<laughs> น้องน้องจบช่างอะไรมาน้องพี่น้องจบช่างอะไรมา
ช่างศิลป์ ไม่ใช่ช่างอุดช่างศิลป์
ทีได้เขียนรูปอะไรเงี้ยนานๆทีได้ออกไปเขียนรูปใกล้ๆอย่างเงี้ย
ก็คือช่วงนั้นก็
อ่า
หารายได้หลักไว้ก่อนเพื่อเลี้ยงชีพนะครับแล้วก็
ใช่อ่า
เอาวิชาความรู้ของเราอ่ะก็ค่อยๆเก็บตามงานทำอะไรไปรับไปเรื่อยๆเดี๋ยว
อ่า ใช่
เพิ่งเพิ่งไอ้ไอ้นี่คือตอนนั้นย้ายมาอยู่ระยองครับหรือว่า
ยังครับยังครับยังที่ รู้สึกว่า ต้องออกจากโรงงานแล้วอยู่ไม่ถึง
อืม ทำงานโรงงานกี่ปีกี่เดือน
สามสามเดือน
สามปี
สามเดือนสาม
สามเดือน
สามเดือนมัน
สามเดือน ได้รับเงินเดือนอยู่สามเดือนแล้ว
เงินเดือนหกพันห้ามั้งครับ
ลาออกเลยตัดสินใจลาออกเลย
ลาออกไม่ใช่ลาออกคือไม่ไปเลย <laughs> ไม่ใช่ แล้วทีนี้ เราอยู่ชลบุรีด้วยนะงานเกาะลอย เราก็เลย ไปลองเขียนดู
อืม
ทีนี้ก็
ไปเขียนนี่คือไปสเก็ต
ใช่ใช่สเก็ต
สเก็ตภาพ
สเก็ตสดเนี่ยแหละ
สเก็ตสด
ใช่ครับ
อืม
ช่วงนั้นก็ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
อ่าร้อยห้าสิบบาท
อ่าต่อหัว
ขนาด เอ สอง ในไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ด้วย
ใช่ก็ หลังจากนั้นแหละเป็นเหมือนเหมือนเป็นจุดเริ่มที่
อืม
ที่กูไม่เอาอะไรแล้วกูจะเขียนรูปอย่างเดียวแล้วทีเนี้ย
จะเขียนรูปเลย
ใช่
มันได้ได้ได้คืนเท่าไหร่ครับ
ไปก็ได้ แฟนสรุปยอดให้ฟัง แต่ละแต่ละงานอ่ะก็ เอาเรื่องอยู่นะ ห้าพัน
ห้าพัน
ขึ้นห้าพันขึ้นอยู่นะ
โอ้โหพระเจ้า
อ่ามัน
ห้าพันนะครับต่อคืน
สะใจอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าพันต่อคืนคือ
อ๋อต่อต่องานนั้น
ต่องาน
สมมุติงานอาจจะมีเจ็ดวันห้าวันสามวัน
งานนั้นมี สามวัน สามวันห้าวันเจ็ดวันอะไรเงี้ย
เอาก็ตีไว้วันละพัน
มันก็ต้อง
อืม
สตาร์ทสตาร์ทอยู่ที่ห้าหกพันขึ้นไป
อ๋อก็คือหนึ่ง job นะครับหนึ่ง
อ่า
job ที่ออกไปนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เบื่อเบื่อที่จะเดินทางละ
อืม
อยู่กับที่ดีกว่า เพราะว่ามันมีพี่ชายคนหนึ่งที่เขียนการ์ตูนล้อเก่งๆอยู่ อยู่ตรง โรบินสัน
อืม
ศรีราชานะครับ
ครับ
แกบอกว่า แกแกคงแก่ประสบการณ์แหละแก
อืม
แกบอกว่าอยู่กับที่จะได้ <coughs> จะได้ทำงานชิ้นใหญ่
อืม
ต้องอยู่กับที่ จะได้ทำงานชิ้นใหญ่ เดินสาย เดินสายตอนนั้นก็เขียนเขียนสเก็ตภาพเหมือน มันก็ได้ทำงานชิ้นเล็ก
อืม
ก็ก็มีมีหวนเข้ามาในความคิดของเราเนี่ยแหละว่าอ๋อมันอ่ะลองลองดูสักตั้ง ก็อยู่จนเท่าทุกวันนี้เลย
อืม อืม
อยู่อยู่เท่าทุกวันนี้แหละ
แล้วผมเห็นว่าช่วงหนึ่งมีไป รับงานอีเวนต์
อ๋อ <coughs> อันเนี้ยเนี่ย ยุค ยุคนั้นเนี่ย
อ่า
อ่าต้องต้องยกยกยกเครดิตให้อาจารย์ตาล อาจารย์ตาลนะตาลอ่าตาล
อ๋อพี่ พี่ตาล ของพี่ตาลชื่ออ่าหัวฟูครับหัวฟู
หัวฟูดอทคอม
<laughs> พี่ตาลหัวฟูนะครับที่เก่งด้านอ่าวาด
อ่า
สามดี นะฮะก็คือรู้จักกับ รู้จักกับทางแสงใต้เป็นรุ่นพี่
ใช่รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่
รุ่นพี่แล้วแสงใต้ก็พามารู้จักกับผมอีกทีนึง
ใช่ก่อนก่อนที่แกจะก่อน
<laughs> เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์พี่ตาลให้นะ
ก่อนที่แกจะมา มาเขียนกำแพงเนี่ย
อ่า
แกเขียนการ์ตูนล้อ
อ่า
ที่สะพานพุทธแล้วมันมันเป็น มันเป็นอ่าสไตล์สไตล์สะพานพุทธในยุคนั้นนะนะครับ
อืม อืม
แล้วทีนี้ไอ้รุ่นพี่รุ่นน้องก็เหมือนกับได้อิทธิพลทางศิลปะ
อืม
แต่ว่ามันแต่ว่างานภาพการ์ตูนล้อมันเป็นงาน pop art
อืม
ก็เขียน เขียนแบบแบบเนี้ยตามๆกันมา ตอนแรก อ่าพูดย้อนออกไปนิดนึงคือทำไมทำไมเราถึงเขียนงานสไตล์สะพานพุทธมา
อืม อืม
เพราะว่า ผมผมหนึ่งเป็นคนขี้อายอยู่แล้วเนาะ
อืม
ไม่กล้าไปตั้งหรอก เคยไปตั้งอยู่ประมาณน่าจะประมาณ สองถึงสามครั้ง คือ ไปเห็นงานพี่ๆเขานั่นแหละ ทีนี้มัน เออมันมันก็ไม่น่ายากวะกูก็ต้องทำได้แล้วก็ซ้อมซ้อมกลับมาซ้อมเอง
อืม อืม
งานตลาดหมายถึงงานตลาดนะครับงาน งานอย่างอื่นเราเรา เราซ้อมเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
งานตลาดเราก็ต้องมาซ้อม
นะครับขนาดเป็นช่างเขาก็ยัง
อ่า ใช่
มีเวลาก็ต้องฝึกซ้อมตลอดเวลานะครับพอจบมาปุ๊บนอกสายแค่สามเดือน
อืม
จนปัจจุบันนี้คือศิลปะล้วนๆในการหากิน
ใช่
ว่าแสงใต้ต้องแบบ ต้องมีลูกค้าประจำต้องมีฐานหรือต้องมีคนรู้จักหรือมีพรรคพวกเยอะมากนะครับในการ อ่าเขาเรียกอะไรมีโอกาสเข้ามานะครับตอนนี้ก็จะมีเพจนะครับ
ใช่ครับมีเพจ
เพจเพจเพจชื่อ
ฝากได้ใช่ไหม
ฝากฝากได้ครับ
เพราะชื่อชื่อชื่อเพจนี้มัน
ฝากช่องเพจ
มัน เหมือนพิมพ์มาเนี่ยก็คือเรียงกันมาอะไรมีเพื่อนสามคนก็เรียงกันมาอะไร ระยองวาดภาพเหมือนภาพล้อเลียนนะครับ
ครับพิมพ์ระยองว่าป้าเหมือนเราเรียนใน Google ก็เจอเลยคนแรกแสงใต้ที่มีสันติอ่าปลาตาปั๊มสันตินะครับแล้วก็จะมีหนวดหนวดนะ
อ่า อ่า ใช่ ใช่ อ่า
อันนี้เทคนิคอะไรครับ
สีช็อกครับ
สีช็อก
สีช็อกพาสเทล
ช็อกพาสเทล อันนี้เดี๋ยวอันนี้ดูดูแบบนะครับ ผมได้เห็นข้างๆนี่คืออะไรครับ
เดี๋ยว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  เอาไว้เวลาเราเขียนการ์ตูนล้อเนี่ยครับ
เนี่ยของสะ สม เอ่
บางทีเราอาจจะต้องใช้
อ เอ่อท่าท่าทาง
figure ท่าทางจัดท่าทาง
ก็จะเป็นขาหยั่งนะครับ อ๋อให้กำยานนะ อ่า
ยานครับ
นี่ก็จะเป็นผลงานในส่วนของเอ่อ ฐานเกรยองนะครับ เขาจะมีของเกรยองอยู่ ครับ มีการฝึกฝนฝีมืออยู่ตลอดเวลานะครับ นี่บรรยากาศนะครับ แล้วก็ผมแอบเห็นสีน้ำด้วยนะครับอ่าสองสีน้ำหน่อย สีน้ำ อ่าอันนี้ก็เป็นส่วนของอุปกรณ์
อ่าใช่ใช่
ไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้ครับตรงสีช็อคนะฮะ
นี่นี่อันนี้นะครับต้องต้องควรมีครับสำหรับ
อ่า
สายสีไม้สีช็อกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเฮ้ยลิ้นชักนะครับ ก็
นี่แนะนำเลย
เท่าที่ผมดู ยี่ห้อนี้ยังยังไม่เคยได้ลองนะฮะ
เห็นดีอยู่ครับเห็น
สีไม้ เป็นดี
มัน
ของพี่
มันช่วย
ของปาเมาส์
blend ภาษาภาษา Photoshop blend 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 สี
อืม เบน เบนสี ก็หลักๆก็จะเป็นสีช็อกแท่งลักษณะนี้นะฮะ อ่าก็คือเป็นยี่ห้ออะไรเนี่ยเลมบัน
เป็นบ้านบ้าน
นะครับ คือที่จริงอ่ะไอ้สีเนี่ย อาจารย์สุวิทย์ต่างสมบัติที่ ที่เป็นอาจารย์ผมก็ก็ใช้นะครับระดับศิลปินเขาก็ใช้สีนี้แหละ แต่ว่า
ซื้อมาเมื่อสิบปี
เวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นกล่องกล่องใหญ่ๆซื้อมาเท่าไหร่กล่อง
โอ้ตอนนั้นซื้อมาสี่พันแปด
สี่พันแปด มันเป็นกล่องใหญ่นะครับกล่องเก้าสิบสีอ่า
ใหญ่มาก เด็ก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 
กล่องเก้าสิบสีนะครับแต่ว่าตั้งแต่นู้นอะซื้อมาครั้ง อันนี้ใช้กี่ปีแล้ว
โอ้ยสิบสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบปีไม่หมดนะ
สิบกว่าสิบกว่า
สิบกว่าปีไม่หมดนะครับอันนี้ก็อีกยี่ห้อหนึ่ง แต่ว่าที่ที่ที่สังเกตที่เขาซื้อที่เป็นแท่งไม้เพิ่มมันก็จะเป็นในส่วนของ การไปตัดเส้นกับการไป blend ในส่วนของ จุดเล็กๆนะครับก็จะเป็นพวกสีดำสีน้ำตาลสีขาวสี yellow oak นะครับ yellow oak นี่น่าจะไปใช้ในการ เกลี่ยเนียนนะครับ ก็ถ้าเป็นยี่ห้อที่ผมใช้บ่อยๆก็จะเป็นตัวนี้ ยี่ห้อนี้
เฟเบอร์คาเทล
ของเยอรมนีแต่ว่ายี่ห้อนี้ผมไม่เคยเห็น
ใช่ไหม
ยี่ห้อนี้น่าของของใครนะ
<coughs> ไม่รู้จัก
อ๋อที่ของป้าป้าเด่นของป้าเด่นนะครับป้าเด่น
ของไหน ป๋าเด่นป๋าเด่นเออป๋าเด่นป๋าเด่น
ติดต่อป้าเด่น <laughs> อ่า
ตอบประเด็นได้เลย
ก็มีครับ ทางใต้ก็
ไม่ใช่เฟเบอร์
เอาพวกนี้มารอนะครับ แจ็คเซล นะอันนี้อันนี้เนื้อสีเป็นไงแจ็คเซล
อันนี้ อันนี้อันนี้เนื้อเนื้อสี ยังไม่ยังไม่ได้ ยังไม่ ยัง ยังไม่เข้า เอ่อ artist เหรอครับ
อ๋อก็เป็น study
เกรดสี ใช่
ถ้าเกิดถ้าเกิดอ่ามันไม่ใช่ว่ากล่องกล่องนี้สี่พันแปดอย่างเดียวนะครับมันมันมันมีตั้งแต่สิบสองสีแบบครึ่งแท่งแบบ
เนี่ยผม มองไปนิดเดียว
สามสิบห้าสีหกสิบสีแต่ว่าเวลาเราไปซื้อของเรมบันนะครับมันมันจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับ
ทุกวันนี้ถูกลงมากครับ
อ่าถ้าเป็นกล่องสีแดงๆมันจะเขียนเลย portrait สำหรับ portrait นะครับส่วนถ้าเป็นอ่ากล่องสีออก ฟ้าฟ้าเขียวๆหน่อยมันจะเป็นอ่าสำหรับ landscape ในกรณีไปซื้อก็ต้องต้องดูให้ดีนะ
อาจารย์ต้อม ใช้ประจำครับตัวตัวไหนนะ นี่ตัวตัวนี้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 ลง
อ่าน้ำตาล
ลง
umber น้ำตาล umber อันนี้ผมก็ใช้
อ่า เก็บ
อ่าลง
ล่างล่างภาพครับ
อ่าคือลงน้ำหนักรวมตามเบอร์แล้วเราก็จะ
ก็ ตบสี
อ่าลงมาด้วยสีน้ำหนัก
ตบสีเขียว
โทนเย็น
ตบสีเขียวบางๆเพื่อให้มันมี
เขียว เขียวนี่เป็นเขียวโทนเดียวป่ะครับหรือว่าเขียว
อ่า
เขียวน้ำหนักเข้มกับ
ครับผม
เขียวน้ำหนักแสง
เรา อาจจะใช้หลายตัวก็ได้ครับ
อ่าก็จะใช้คล้ายๆกับผมก็ประยุกต์ตัวนี้นะมาใช้กับสีไม้นะครับ
มันมี โทนเขียวอะครับโทนโทนเขียวแต่อย่าเข้มมาก
อืม
เข้มมาก
สังเกตเขาลงเขาลงแค่บางๆนะเพราะถ้าถ้าถ้าหนาไปมันก็จะ
บางๆเพื่อให้มัน
จะจะดิบ
มันมีมันมีมวลของของความเย็นหน่อย
อ๋อนี่ก็คือเป็น
อ่ามันมีมวลความเย็น
ถ้าถ้าเกิดเราไม่ใส่สีโทนเย็นก็จะเป็น
มันจะแห้งแล้งผิวมันก็จะแห้งแล้ง
ร้อนเกินไป
ไม่มีน้ำไม่มีนวล
อืม
อ่ามันมันก็เหมือนกับคนที่ ถูกแดด จนตายอ่ะเออลักษณะประมาณนั้น
<laughs> อ่า ที่จริงภาพภาพจริงสวยมากนะครับพอดีเอ่อ
ผิวจะขาด ผิวจะขาดน้ำ
เอ่อกล้องผมมันไปสะท้อนให้สว่างเกินนะครับแต่ว่าภาพจริงสวยมากแล้วรายละเอียดพวกเล็กๆนี่แหละครับ
โอ้อันนี้อันนี้นี่ต้อง ยากเลยครับ
สีช็อกมันใช้ได้ใช่ไหมก็คือใช้สีเอ่อ
ได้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  ได้ครับเดี๋ยวก็ต้องพยายามนิดนึง <laughs> ตัวนี้เนี่ยพยายามนิดนึงเลยครับเนี่ย
<laughs> ดูดูจากแบบดูจากแบบเนี้ย ผมถือว่ายากนะครับตาลปัตรนะ
เออ
เออ
สะใจวัยรุ่นเลยแหละวัยรุ่นชอบแบบเนี้ย
ถือว่ายากก็คือถ้าถ้าถ้าฉากก็จะใช้โทนโทนนี้ใช่ไหมครับโทนออกเอ่อ
อ่าผมจะไม่ รูปเนี้ยผมผมจะลองผมจะลองเคลือบดูนะ
เคลือบ
อ่าใช่ครับ
อืม
ผมจะเขียนสีให้สว่างสว่างก่อน
แล้วก็เคลือบด้วยตัว
อ่า
น้ำยา อะไรเนี่ยทิกเอทีฟ
อ่าผมว่าไม่ออกหรอก
ทิกเอ <laughs> ตัวนี้ผมก็เคยใช้ครับมันจะเหมือนเหมือนน้ำมันนะครับเคลือบ
อันนี้ อ่า
ไอใช้ของเกรยองหรือใช้อันนี้ก็ได้ครับเอาเอามาทำนะครับผ้า
ไว้เช็ดมือครับ
เพราะว่ามันมันเปื้อนครับมันจะเปื้อนเลยสมมติสมมติเราจะเปลี่ยนสีแล้วก็จะเช็ดสีเดิมออกก่อน
อ่า สมมติเราไปเนี่ย เราไปผสมตรงนี้ปุ๊บ
นะ อ่าแล้วถู
ใช่ไหม
ใช้หลักการถูนะนิ้วมือถู
ถ้าเราจะเอามาถ้าเราแล้วเราจะมา
จากตรงนี้อ่า
เราจะมา blend สีตรงเนี้ย
อืม
<coughs> สีมันจะเพี้ยนไป
ก็คือสีอีกจุดหนึ่งมันจะไปผสม
อืมเราก็ต้องเราก็ต้องเช็ดออก
อืม
บางที <coughs> บางทีมันไปผสมกันมันก็ดีแหละแต่ว่า เพื่อความชัวร์ เราจะไม่มั่วไง
อ่าอ่า
เพื่อความชัวร์เราก็จะไม่มั่ว
เนี่ยเห็นเห็นถึงขั้นตอนการเขียนเลยนะครับ
นี่เป็น นี่เป็น
<laughs> ครั้งแรกที่โดนถ่ายนะครับ
นี่เป็นเป็น master ของการ paint ลงบนกระดาษนะครับไม่ว่าจะเป็นสี
อ๋อ
สีน้ำดินสอสีไม้อะไรเงี้ย
อืม
ตัวตัวตัวนี้จะเป็น masterpiece ที่สุดละสำหรับการเขียนลงบนกระดาษ
อืมอืม เยี่ยมนะอันนี้ขนาดน่าจะประมาณ เอ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะผมจะพาไปดู ผลงานอีก คือเขาไม่ได้เขียนแค่สีช็อกพาสเทลอย่างเดียวนะอันนี้จะเป็นสีน้ำมันสีอะคริลิกนะครับเนี่ย
นี่สีน้ำมัน
อันนี้เป็นรองพื้นนะครับ เนี่ยเป็นรองพื้นเอาไว้ คือยังยังอ่า อันนี้ก็เป็นร่างด้วยร่างด้วยอะไรครับดินสอครับ
ล้างด้วยดินสอครับผม
ร่างด้วยดินสอนะครับ ไอ้เรื่องพวกสีน้ำมันสีอะคริลิกนี่คือเราร่างด้วยสีพาสเทลหรือสีไม้ได้ไหม
ครับพ่อ
ได้ครับ
พ่อพ่อครับ
อ๋อก็คือร่างด้วยดินสอเหลือนี่ก็ไม่ไม่ถือว่า
พ่อ นี่สีน้ำมันเหรอ
ใช่ครับ
พ่อ นี่สีน้ำมันใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ถือว่าผิดเพี้ยนนะครับ
อันนี้สี
น้ำมัน
อ่าจาก portrait ก็จะมาดู
สีน้ำมัน
ในส่วนของนี่ฮะ
เป็นตัวเคลือบงาน
ล้อเลียนนะครับ อันนี้คือ หนึ่งในตองอูของระยองนะล้อเลียน ไอเนี้ยน่าจะดูนะเกือบสามสิบคนได้มั้งเนี่ย อันนี้เป็นภาพล้อเลียนเขา
ยี่สิบยี่สิบกว่าครับยี่สิบสี่คน
ยี่สิบสี่คนนะฮะ คือเขา เก่งด้านล้อเลียนล้อเลียนนี่เป็นสีสีอะไรครับ
นี้ สีน้ำสีหมึกนี่แหละครับ
สี
มาจาก
สีเมืองนี่หัวฟูปะเนี่ย
ใช่แล้วนี่แหละ
หัวฟ
นี่เลย
ู เขายังขายอยู่ปะ
คนคนนี้คนนี้เป็นต้นตำรับนะครับการ์ตูนการ์ตูนแนวเนี้ย
ต้นตลับหัวฟู
ภาพล้อเลียนแนวแนวเนี้ยครับ
เนี่ยเห็นไหมฮะหน้าหัวฟู
ได้รับอิทธิพลมาจาก
พี่ตาลพี่ตาล
เอ่อต้องเรียกอาจารย์นะครับ
อาจารย์
อาจารย์ตาลนะครับ
ตาลตาล
อาจารย์หัวโฟ
ตาลตาลก็จะเป็นสีหมึกสีน้ำผสมกันนะครับแล้วตัดเส้นด้วย ปากกาเขียนซีดีใช่ไหมเนี่ยตัวนี้ตัวนี้
ใช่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 อันนี้อันนี้ผมผมเพิ่งลองครั้งแรกครับ
อันนี้เป็นปากกาเขียนซีดีที่เขาเอามาตัดเส้นนะครับแต่ก่อนนี้เขาใช้พู่กันตัด
ปกติปกติผมก็จะใช้หมึกนี่หมึก นี่หมึก
เป็นสีหมึกของโตโต้ สีดำนะครับ
ใช่ครับหมึกหมึกกันน้ำครับใช้ได้หมดเลย
เป็นหมึกกันน้ำ กองถ่านเดี๋ยวผมควักออกมาเลยฮะ นี่กองกองถ่านเขานะครับสังเกตให้ถ่าน นี่ฮะถ่านนะครับ นะ ถ่านแล้วพวกอ่าดินสออันนี้ก็อันนี้ก็จะเหมือนของผมนะฮะก็จะเป็นอ่า ยางลบที่เป็นเส้น นะครับที่ใช้ เส้นส่วนอันนี้เขาก็เอาไว้ตัดเส้นเหมือนกันนะ ตัดเส้นในส่วนของ รูปล้อเลียน นะครับ มีเรื่องเล่าอยู่ครับสมัยผม เจ็ดแปดปีก่อนนะครับที่ ที่หยุดวาดภาพไปนะครับก็ แสงใต้ก็ให้ดินสอผมมาแท่งหนึ่ง จำได้ว่าเป็น E Special นะครับ แท่งสั้นๆประมาณนิ้วหนึ่งนี่แหละแล้วก็ไอ้ฐานนี่แหละครับ แปดปีก่อนเนาะ จนปัจจุบันผมก็ยัง วาดอยู่นะครับถ้าไม่ไม่ไม่แสงใต้ไม่ให้มาวันนั้นผมก็คงหยุดวาดภาพไปแล้วนะ
นี่นี่ E Special
เออนี่ Special หาไม่ได้แล้วนะ
นี่ เออนี่น่าจะเหลือสมบูรณ์ที่สุดแล้วผมอนุรักษ์ไว้เลยครับ
นี่ไม่เคยเห็นป่ะเนี่ย E Special มันจะดำเกิน E นะฮะ เออนี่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 
มันมันไม่มีไขครับ
แล้วปัจจุบันไม่มีขายแล้วนะครับถ้าใครเจอนี่บอกแหล่งหน่อยบอกแหล่ง
เนื้อเนื้อเนื้อของมันไม่มีไข
อ่าคืออ่าไม่มีกาไฟ
อ่าใช่
คือจะเป็นถ่านโดยแท้ แต่ปัจจุบันนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะ E Special ก็ แนะนำประวัติของแสงใต้นะครับช่างศิลป์ของระยองนะครับหนุ่มน้อยจากเมืองร้อยเกิน <laughs> มาบุกสู้ตะลุยฟันฝ่าตั้งแต่ไปทำงานโรงงานแค่สามเดือนนอกนั้นเดินทางศิลปะยาตลอดคำหนึ่งที่ผมฉุก จับประเด็นได้แบบชัดเจนก็คือเขาบอกว่าหนึ่งกล้า ไม่กลัว และหมั่นฝึกฝนตลอดเวลานี่ก็คือ แสงใต้ แห่งเมืองร้อยเกิน โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีประโยชน์หรือมี ข้อจะให้ผมซักถามอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวก็พิมพ์ไว้ด้านล่างเป็นคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่ง subscribe ด้วยนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆหรือมีคอนเทนต์ใหม่ๆจะได้รับทราบก่อนเพื่อนวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ